หมูหัน ทำความสะอาด
เกลือที่มันห่วนตัว เกลือมันห่วนตัว จะไปฝานมันตัวนั้น เขา
เออ บ่ได้ใส่ไม้หามจังซี่
ไม่ยากไปถึง
เออมัดก้างมัน แต่ไม่คอยนั่น
ไปทางไหนบักหลาหายไปก็เห็นเลย
นี่ มันได้เป็นน้ำหนัก
อืม
นี่งามอยู่หลังบ้าน เห็นได้ ได้เงินในนี้เขาโปรยนี่มาวิ่งอยู่หลังบ้าน
มา ปึ๊บ
โอ้เดี๋ยวที่
มา เสียบได้บ่
ไหนที่เรา
เออเว้ยว่า
ใช้มือมันที่เจ็บของเราก็
ปกติเขาต้องมัดหมูก่อนนะ มันมาใส่หมี่หีก่อนนะมันจะเข้ากันได้ยังไงวะ ว้ายนี่เนี่ย
ข้าวดอก
อ่า
บอกคือ
บ่ยากหรอก
ข้าว
มือคือสั่นแห้งแต่ไว้เบิ่งล่ะเอามาเบิ่ง มือคือสั่นดิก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 อยู่แสดงว่าแห้งแห้งนี่
เออ เออ โอ้ยมันเป็นเนาะ เสียบเลยเดี๋ยวแทงไป
ก็สำอางไว้ก็ย่านมือข่อยบาดเนาะ
ไปใส่แล้ว
อย่ามาตอก ไป
อันนี้น้ำเดินนี่ตีมันออกมา
เขาบ่น้ำร้อนลวกก่อน นี่ดิพริกไทยเป็นเพียง
เฮ็ดอยู่บ่ใส่
มีอีกอยู่บ่
เพราะว่าใส่แล้วมันหอมอร่อย
หยวดจะนี่เหลี่ยมหยวดกดตัดเลย
นี่เอามาดึงเอานี่อีก
สวย
อุ๊ย เกือบ
เมื่อนั้นบ่อยู่บ่อันนั้น
เนี่ยมาบ่เป็นแล้ว ตำรวจมาใหม่ยังวะ
โอ้ยามเรียนเขาก็บ่ได้สอนมัดลวดเนาะ เพิ่นสิมัด
หน่อยไปตัด
อ่ะ มันตัดให้ บ่ได้ง่ายดอกเนี่ยก็ตัด
ค่ะ
มันบ่สอด มันคือบ่สอด มันคือบ่สอด
รูป
ใช้ลูกกิ่งห้าสีมา
แป้งใหม่ๆมารูป
ลูกกิ่งตาเที่ยวเอาลูกกิ่งตาที่มันถูถูถู
ปากขามเลยสิ
แตกตาที
บ่เขาว่าจริงมันคือเหนียวแต่ว่ามึงนี่
เจได้
ปาดขามันน่ะ
พูด
แม่ไหนเค้กอ่ะ
จนแหล่บ่เขาซื้อเลยบ่ทะลุหนังเลยเขาจับจนหมูแหล่
เอารูปเนี่ยที่ล่ะ
โอ้ย
แซ่บแห้งเลยนี่
นี่ปาดบนนี่ครับปาดปื๊ดปื๊ดปื๊ด
แม่นอยู่ปาดขามันออก
มันต้องสไลด์สไลด์เนี่ย
อะไรเนี่ยเออ
จัดให้
แล่ๆออก
แน่ๆหมองขามันออกน้
แป้ง
นี่นะมันบ่ผ่านแห้งมันต้องยี่มันต้องบานตรงนี้
มันไหม
ไปใส่หลังไม่ได้น้ำบ่ นอน
เออนั่นนะ
พ่อใหญ่เสียนว่าสิพาไป ให้พาไปเล่น
ไปเปิดน้ำไปทา น้ำที่ไหนน้ำมาหิว
ำว่าจะกินไอติมเงินขัดจนเดี๋ยวสงขาอยู่เงิน
โอ้ยยาจะกินไหมนะน้ำมาเบิ่ง
อย่ากินได้หาไว้ซื่อๆนั่น
อันนี้ละห้าบาท
บาทจะได้ไหมค่ะหาบาทที่ว่า
เอาเนื้อดีแห้ง
เอาที่ล่ะ
นัวเลยเด้นี่
นี่เด้แม่ใหญ่นี่ตัวเราเว้า
นั่งถือมีดให้แน่ ใช้หลวดอันนี้ สั่น
เด้
ดึงบ่ตึงเนาะ
เอาพูละห้าบาทก็เล่า
แต่ก็ยังไงมันก็ได้รีมัดมัดสิบชั่วโมงขึ้น
โอ้ยบ่ได้กินนั่นน่ะ ขนาดเฮ็ด เฮ็ดแหนมเฮ็ดหยังเขายังมีผงหมักเนาะแป๊บเดียวมันก็ได้กินแล้ว
หมูใหญ่แล้วว่าแต่
ปานนี้
ว่าแต่หมูน้อย
แต่พอตั้งแม่สินะ นี่ฮะ
อืม ปาดดีบ่ได้หน่อยบ่ ที่มันไงเจ้าขอจะดึงนี่มาใส่นี่เลยมันลวดดึงมันนี่ นี่นี่นี่
บ่ใส่ข้างหลังบ่หลิว
ข้างหลังบ่ใส่เด้มันสีใหม่มันสีดำ
อืม
ข้างหลังฝุ่นใส่สอด
เอาเจาะเอาเลยดึงหมดได้ก็เอา ปึ๊บ ลูกลูกช่วยกันลูกได้ขอทั้งจ่าทั้งลูกเนาะมันต้องมีกูคนเดียวตัวเออน่าเท่านั้นเล่าล่างบ่ หนูหาน้ำกันปั้นหยังละเนาะ
มาเนี่ยครับ
นาทั้งนาเนี่ยนี่ทั้งนาน้ำแน่ อ๋อพ่อก่อนพ่อก่อนบ่ พี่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 จะได้เปื้อนแล้วพี่พี่พี่ดึงขาดเออเออ
กินกินกิน
พูดห้องพูด
อ่ะเอียงพริกออกเอียงพริกให้น้ำมันออก
เอาหนึ่งสอง ฮือเส
เออ
บ่บ่มีเงินแล้วขอยหมดแล้ว
พ่อเรา
พออย่างเลย
บ่มีเงินกูสิออกเสียหายแล้ววะ
เรานอนเท่านึงแล้ว
เอาทางไหนก่อนทางนี้บ่ เอาไฟคือเหี้ยงเอาเถอะเอาวิธี โอ้ยไม่อ่อนเลยเอาวิธี
วางเลยแอนจะสร้างมัน
เอาจับไปไหม มันนานมึงก็บ่อ่อน อย่าส้นใหม่ทั้งนั้นลงเด้อ
บ่มีดอก ร้อยหนึ่งยังสิมีกลมหนึ่ง
มาพี่น้องมา
เอาสิ่งนี้เลยได้ทิศ
เออเออเออนั่นละสิปาดบ่ปาดเอาแต่หนังเด้เนื้อบ่ต้องออกมา
โอ้ก็ให้ยิบเนื้อมันขึ้นจักหน่อยเนี่ยไม่นอนคันนี้ปาดหนังดีจังไหนมันห่อนเนาะ
เออ เออเออ อืม
เอาแน่วันนี้เขากีบน้ำแข็งน่ะ
หนังหนังมันกรอบบ่โอ้ยกรอบกรอบเลยอืมเอาโอ้
บ่ โอ้ยแลนมันแลน
หนังกรอบ
หนังกรอบแล้วหนังน่ะเรื่องน่ะ
เออนั่นละนั่นละ
จำไม่เห็นแน่จำไม่เห็นแน่เติ้นมันไหล
อันนั้นทำไมบอกเลี้ยวหนึ่งที่ไฟเสียไฟช่วย
เออ เอา
โอ้ยหล่นแล้ว
มันต้องอ่อนนี่ไปนำเลยมันหนังอย่างเดียวบ่ได้แล้ว
มันสุกบ่ล่ะ
โอ้ย
เออ
มันหนังอย่างเดียวบ่ได้เพราะมันกรอบ มันลุกตอง
บ่บ่คือคือเฮาสิกินแต่หนังมันน่ะแหม
เออเฮาสิกินแต่หนังเนาะ
อืม
กินจังไดวะเฮาสิกินแต่หนัง
เออ เออนั่นละนั่นละ
หนังหมดแล้วความอร่อย
ไหล ไหลเติ้นโอ้จะแม่นมึงเนาะ
อืม อืม
ตีป้อมอยู่
เออนั่นละ
ป้อมแมง
เออนั่นละ อืม
เป็นดีบ่เนาะ
โอ้ อันนี้ออกมาอันนี้เลยว่ะ เออนั่นละนั่นละปาดออก น้ำจิ้มมันหวานเนาะ
จริงๆมัน เรียกว่าหวานเนี่ย
อืม นี่ล่ะหนังกรอบของแท้
โอ้โห
อืม
กรอบกรอบมันข้นตอนนี้
อุ้ยมันหมูไหลดึบๆ
ยำได้หรอกรอบ
นี่ละเขากินกรอบๆเนี่ย
เขา เอาเขา
เออนั่นแหละ
ชี้ชี้ชี้
มัดลวดมัดหยังแบบชนิดที่ว่าติ้งบ่ได้เลย
หมดเลยลูกกระดิ่งบ่ได้
เอาก่อนปะ
มาพอก่อนพอก่อน
ฮ้อน
มา
เอา
มามาซอยพี่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาก่อน เอาครับ
เอา
ว่ามึงฮ้อน
เอาซอยซอย ซอยกรอบซอยกรอบ นี่
เราเอาเพชรไปกินไปสิเนาะเรื่อยๆเนาะขันเอามาบุ๊บมันบ่ไปได้กินอะไร
อืม
มาแล้วบ่
กรอบไหม อืม
จิ้มได้จะท
อืมกรอบดีเยอะ ครับ อืม
มันนำ มันกรอบยำบ่ได้ ร้อนมากอยู่
เนื้อเนื้อเฮาเฮาก็กินแต่เนื้อมันแต่ว่าหนังตัวนี้เฮากินแต่หนัง กรอบกรอบ
ให้คอยไปเอาหมูมาเอามาแต่เดียวกิน
กินแต่หนัง
หนังมันบ่หนังหมด เนี่ยมึงหมูเฮ็ดโคโลอยู่เนาะ
ไปให้เอาไปให้แม่เฒ่าซิมเนี่ยน่ะ
มันสิยำได้
มา
นะครับวิ่งมาแล้ว
ยำปวดแล้วเนี่ยแต่ก่อนแล้วก็ยำให้กัน
กรอบ
ยำปวดแล้ว
อืมกรอบเลย อร่อยเนาะ รอบนี้อร่อยมาก
ปูจะแก้วปูจะแก้ว
ได้ไหมได้
รอบนี้อร่อยมาก อืม หนังกรอบ
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บ
นี่นี่มากินหมูกรอบนี่
ๆอืม
พี่ลบ
อืม
มาแม่นี่เบิ่งนี่เขาย่างนี่
รู้แซ่บดีว่ะ
มามามา
ผมจะอยากแล้วล่ะ อืม เนาะเดี๋ยวแซ่บน้ำกัน